กลับเข้ามานะครับผมยังอยู่กับคุณหมอพรทิพย์แม่คุณหมอต้องบอกว่าโหคุณผู้ชมรอวันนี้คุณผู้ชมบอก เอาเยอะๆพูดเยอะๆเลย
ค่ะ
แต่ผมจะบอกคุณผู้ชมงี้นิดเดียวนิดเดียวให้คุณผู้ชมคิดถึงสามคำที่คุณหมอพูดตั้งแต่แรกแล้วพอชมรายการวันนี้จะเข้าใจเลยปักธง เลือกหลักฐานและปัดตกหลักฐานอ่าอ่าคิดถึงสามคำนี้ไว้
ไม่อันสุดท้ายนี่คือเปลี่ยนแปลงหมายความว่าแก้ไขค่ะ
อ่าเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงนะอ่ะ อัยการก็บอกไปที่พนักงานสอบสวนให้แจ้งมาที่คุณหมอพรทิพย์
ค่ะ ทีนี้คำถามเขาเนี่ยคือเป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ เขาบอกว่าคุณหมอร่วมชันสูตรศพไหม ก็เราไม่ได้ร่วมไง เราสังเกตการณ์แล้วเขาจบเลยนะเขาไม่ถาม อ่ะเรา
อัยการอุตส่าห์บอกให้เขามา
อ่า
สอบ
ค่ะ
คำแรกคือคุณหมอได้ร่วมชันสูตรศพไหม
ใช่ เราบอกว่าเราสังเกตการณ์เราไม่ได้ร่วมชันสูตรศพตำรวจจะกลับเลยค่ะ ทีนี้เราก็เลยบอกให้เขาบันทึกเอาไว้ว่าแต่เราไปในฐานะงี้งี้งี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยด้วยความที่ คือนักกฎหมายหลายคนก็รู้ว่าเคสเนี้ยไม่ไม่ชอบมาพากลไม่ตรงไปตรงมา ท่านอัยการท่านหนึ่งก็บอกว่าคุณหมอคุณหมอเป็นพยานแล้วเพราะเขามาถามเพราะนั้นคุณหมอเขียนรายงานได้เลยก็เลยทำรายงานค่ะในฐานะเป็นสวนะเป็นกรรมาธิการถึงอัยการภาคหนึ่งค่ะ แล้วมันก็ไม่เข้าสำนวนอีกค่ะ
อ้าวนี่ไงผมถึงให้ฟังสามคำนะครับปักธง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เลือกเลือกจะเอาหลักฐานและเปลี่ยนแปลง
ค่ะซึ่งถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดอ่ะเพราะเราไม่รู้ว่าดุลพินิจมันไปใช้ตรงไหนแต่บังเอิญตอนที่ จู่ๆกลางปีที่แล้ว มีการอ้างเป็นพยานโดยคนที่อ้างเราเนี่ยก็คือฝ่ายจำเลยจะถามค่ะ เราเป็นพยานของฝ่ายโจทก์ค่ะแต่ว่าทนายจำเลยติดใจ เพราะฉะนั้นทนายจำเลยติดใจก็เลยซักเราก็ขึ้นศาลเราก็แปลกใจไม่เห็นไม่เห็นอัยการถามอะไรเราเลยนะคะ ไอ้นี่ก็ซักแบบ discredit อย่างเดียวคุณหมอไม่ได้เรื่องอย่างนี้ เราก็เลยบอกต่อศาลว่า คดีเนี้ยเราทำรายงานนะ อ่ะตอนนั้นก็คืออัยการก็ถึงเพิ่งเพิ่งรู้ก็เลยเอาวันนี้ค่ะ ให้ศาลแล้วเขาจะไม่เอาเข้าคดี ซึ่งรายงานในนี้ก็คือเรื่องของบาดแผลแบบที่คุณหมอธวัชชัยแหละเพราะว่าบาดแผลที่เมื่อกี้คุณต้นถามอะ แผลเนี่ยบ่งบอกได้ชัดเจนว่าเป็นบาดแผลที่เกิดจากใบพัดเรือสองใบพัด แล้วก็แปลได้ว่าร่างมันเนี่ยสวนกันอย่างนี้ในความหมายเขาที่พูดก็คือ มันไม่สามารถสรุปได้ว่าบาดแผลในร่างกายของคุณแตงโมเนี่ยเกิดจากการตกท้ายเรือแล้วใบพัดมันพัดซ้ายพัดขวาอะไรอย่างเงี้ยเราเราแค่ต้องการให้อยู่ในในรายงาน
ครับ
เพราะนั้นอันนี้ก็เข้าไปในสำนวนหลัก นะคะ
คุณผู้ชมเข้าใจนะอ่ะผมผมสั้นๆนิดเดียวนะ
ค่ะ
คือคุณหมอพรทิพย์เนี่ยตำรวจมาถามว่า คุณได้มีส่วนชันสูตรไหมไม่มีเขาไปเลยเขาไม่สนเลยแต่คุณหมอได้รับคำแนะนำมาจากอัยการว่าคุณเป็นพยานแล้วนะอ่ะคุณหมอก็เขียนรายงานและส่งไปที่อัยการภาคหนึ่ง
ค่ะ ค่ะไม่สนเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่อยู่ในสำนวนนะครับ
ไม่อยู่ค่ะ
จับพลัดจับผลูวันดีคืนดีทนายฝ่ายจำเลย
ขอขอซัก
คงจะไปรู้มาว่าอ๋อสงสัยมีคุณหมอพรทิพย์เป็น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 พยาน
ค่ะ
จะซักค้านซักค้านแปลว่าจะทำให้น้ำหนักฝ่ายโจทก์ลดลง
ลดลงค่ะ
ด้วยการบอกว่าคุณหมอคุณไม่ได้อยู่ร่วมคุณจะรู้ได้ไง
อ่าเขาซักว่าไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าคือต้องการจะอย่างนี้แต่เขาไม่รู้ว่า
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่เขาทำอ่ะคือการหาภัยเข้าสู่เข้าสู่ตัวจำเลยเพราะสำนวนมันไม่ได้อยู่ใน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 สำนวนอยู่แล้ว
อยู่ในใช่ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นดึงเรื่องคุณหมอกลับมาในสำนวนเลย
ไอเนี่ยที่ย้อนไปถึงที่พูดกับคุณต้นตอนแรกไงว่าถ้ามันมีการทำรายงานสมบูรณ์สมมติวัตถุพยานร้อยชิ้น
ฮะ ฮะ
ทำรายงานซะแล้วคุณจะฟ้องแค่ไหนอัยการจะเห็นค่ะ ใช่ไหมคะแต่นี่คือมันตัดออกตัดออกตัดออก
ทำร้อยเอาแค่ยี่สิบ
ค่ะแล้วยี่สิบยังเลือกหรือห้าอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมคะที่จะไปสรุปอยู่ในสำนวนมันก็ไม่เห็นของเราก็ไม่อยู่
ฮะ ฮะ
ซึ่งไม่อยู่เพราะอะไรไม่รู้แต่
นี่ถ้าทนายจำเลยเขาไม่แบบไปดึงเอาคุณหมอมานี่ตกไปแล้วนะ
ก็มันก็จะตกไปแล้วค่ะ ใช่ไหมทีนี้พอตอนอันเนี้ยมันก็ยังเดินต่อไปนะคะก็มาเกิดกรณีที่คุณอัจฉริยะ ถูกตำรวจฟ้องเลยเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยคือที่ทำให้เราได้มีโอกาสเห็นสิ่งที่เราติดใจ ซึ่งในตอนแรกพูดไม่ได้เพราะมันเห็นนิดเดียว
ไล่เลียงดีๆนะคุณผู้ชมอ่ะอันนี้อันนี้ฝั่งคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนของคุณอัจฉริยะเนี่ยเขาถูกตำรวจยี่สิบเอ็ดคนฟ้องหาว่าไปไปหมิ่นประมาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปรากฏเขาชนะ
ค่ะ
แต่ในระหว่างนั้นมันมีการเปิดพยานหลักฐานขึ้นมา
ค่ะพอหลังจากที่ชนะเนี่ยมันก็มีการเหมือนกับขอขอคัดสำนวนคัดผลคำพิพากษาเลยทำให้ได้เห็นรายงานการชันสูตรศพ นั่นก็คือสิ่งที่เราติดใจมาตั้งแต่ต้นแต่ว่า พูดแล้วไม่มีคนมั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 นยังไม่มีความเป็นวิทยาศาสตร์มากหนึ่ง ทำไม ในหนังสือพิมพ์ลงว่าพบทรายตอนแรกนะเขียนว่าพบทรายในหลอดลม ซึ่งตกกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันลึกยี่สิบเมตร ตำราหมอตำรานิติเวชจะเขียนว่าประมาณแปดสิบวินาทีจะหมดลมซึ่งแปดสิบวินาทีนี้สั้นมาก ลงไปไม่ถึงสองเมตรด้วยซ้ำไปมั้ง
ยังไม่ถึงทรายยังไม่ถึงท้องแม่น้ำ
อ่าไม่ถึงทราย อ่าเพราะนั้นเราก็ตั้งทฤษฎีเอาไว้ว่ามันไม่น่าใช่จุดตก นะอันนั้นอันนั้นตั้งไว้เดิมค่ะ และอีกอันหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าเอ๊ะทำไมศพ ตอนพบเนี่ยตัวไม่เน่า ตัวไม่ค่อยเน่าแต่ว่าหน้าเนี่ยทำไมลิ้นมันจุกปากแต่มันเห็นแค่สองรูปผ่านสื่อนะ ก็มาได้เห็นจากกรณีของคุณอัจฉริยะเพราะว่ารายงานการชันสูตรศพนะเขียนชัดเจนว่า ในปากอะค่ะ มีขี้โคลนมีทรายมีผงดำๆ แล้วก็ตัวเนี่ยค่ะมีขี้โคลนมีใบไม้ที่เสื้อ แปลว่าอะไรคะ
อ่ะถ้าถามผมนะ
อ่า
คนตกเรือ
ค่ะ
แล้วจมน้ำในขณะนั้นไม่มีทางที่จะกดหน้าลงไปแล้วหายใจเอาทรายเอาอะไรเข้าไปในหลอดลมขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้ทรายเซยนี่ติดไม่มีเพราะเขายังลอยอยู่
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะเพราะนั้นมันก็เลยเห็นว่าเอ๊ะไอ้นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแต่ด้วยความที่ ครั้งเนี้ยที่เขาเปิดกันเนี่ยเขาเน้นกันที่ จี พี เอส กับโทรศัพท์ ไอ้เรื่องนี้ก็คือต้องรอว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษ สนใจหรือไม่นะคะสนใจที่จะจะเอามันไปเป็นตัวที่เหมือนกับเป็นประเด็นที่ต้องขยายผลต่ออันนี้ก็เป็นคนละเรื่องกัน นึกภาพออกไหมคะมันมันเป็นเรื่องของศพ
ผมผมผมนึกภาพออกแต่แต่ผมต้องถามคุณหมองี้ถามแบบคนทั่วๆไปถามแทนใจคุณผู้ชม
ค่ะ
เริ่มอะ ตอนนี้มันชัดเจนแล้วมีเงื่อนงำแน่นอนแต่จริงๆมันต้องกลับไปเริ่มที่ขานั้นแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะสภาพ
ค่ะ
มันคือจุดเริ่มเลยแต่แต่ที่คุณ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 หมอธวัชชัยคุณสนธิคุณปานเทพทำเนี่ยถูกเหมือนกัน
ค่ะ ถูกค่ะ
จี พี เอส อะไรแต่สุดท้าย
ค่ะ
สภาพสิ
ซึ่งอันเนี้ยเอ่อ เราคุยกันไว้ว่า ถ้าถูกรื้อครั้งที่สองแล้วได้มีโอกาส มันก็ไม่ได้มีปัญหามากเพราะเราขอดูรูปค่ะ ขอดูรูปที่คุณถ่ายเพราะว่ายังไงการชันสูตรศพต้องถ่ายรูป นะคะหลายครั้งที่เราเนี่ยได้พยานหลักฐานได้ดูรายละเอียดจากรูปถ่ายซึ่งมันก็จะเห็นชัดขึ้น
บอกได้ใช่ไหมฮะถ้าถ้าถ้าดูรูปแล้วบวกด้วยรายงานชันสูตรครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอย่างนี้พอบอกได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะและสองก็คือว่าเสื้อผ้าล่ะ นะคะเสื้อผ้าเนี่ยคือถ้ามันคว้ากโดนใบพัดเรือหรือถ้ามันไม่ใช่อะไรหลายๆอย่างก็จะตรวจได้อีก
อ่าชัดเจนอันนี้คือจะต้องขาดแบบนี้จะต้องอะไรแบบนี้อ่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเราเห็นหลักฐานของคุณ อัจฉริยะที่ที่ที่คดีคุณอัจฉริยะ
ค่ะ
ใจเราตอนนั้นอ่ะมันมันมีข่าวแล้วว่าคุณอัจฉริยะคุณปานเทพคุณสนธิรื้อฟื้นแล้ว
ค่ะ
เราเรารู้สึกไหมว่าเฮ้ย ความยุติธรรมมัน มันมันกำลังจะกลับมาแล้ว
คือโดยส่วนใหญ่จะไม่ไม่ตั้งความหวังค่ะ แต่ว่าเรามีความรู้สึกได้ว่า คือเป็นคนพุทธเราเชื่อว่าแตงโมกำลังทำงานเหมือนเมื่อครั้งที่ อยู่ๆเขาไปดลใจแม่เพื่อให้บอกว่าอยากได้คุณหมอพรทิพย์มาชันสูตรศพครั้งที่สอง แต่คุณแม่ก็กลับไม่เคยขอคุยกับเราและยังด่าเราลับหลังตลอดเวลา เราก็รู้สึกได้ว่า มันเป็นพลังเอ่อเรื่องพวกนี้นะเราเชื่อได้เพราะนั้นสิ่งนี้มันกำลังเป็นสิ่งที่กำลังเริ่มคลี่ขึ้นมาเพราะว่าตลอดเวลาเนี่ยเราทราบว่าอาจารย์อาจารย์หมอธวัชชัยทำอะไร นะคะตามเรื่องโทรศัพท์ตาม จี พี เอส เอ่อว่ามันไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ตามมาก่อนที่จะเปิดคดีของคุณสนธิอีกเอ่อของของคุณอัจฉริยะอีกค่ะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมนั่งอยู่ในห้องรับรองกับผมที่ได้คุยกับคุณหมอเนี่ยคุณหมอพรทิพย์ให้เครดิตคุณหมอธวัชชัยสูงมากๆบอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ยต้องยกให้เป็นความดีความชอบเลยของคุณหมอธวัชชัยจะท่านจะรับหรือไม่รับไม่เป็นไรแต่เรื่องนี้เรื่องจริงทีนี้กลับเข้ามาตรงนี้สำคัญฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สภาพที่คุณหมอบอกว่าใบชันสูตรที่บอกว่าเต็มไปด้วย
ค่ะ
โคลนทราย
ค่ะ ตัวก็เปื้อน
มีใบมงใบไม้มีโคลนมีเลน
ค่ะ
ไม่ต้องเอากรณีคุณแตงโมนะครับลักษณะนี้ถ้าเจอศพแบบนี้แปลว่าอะไรครับ
คือเราจะต้องระมัดระวังว่า สถานที่ตายสถานที่ที่หมดลม มันไม่ไม่ตรงไปตรงมาเหมือนคำคำพิพากษาคำให้การคือไม่เข้ากับ กลางแม่น้ำ
คือสภาพศพนี้ไม่ควรจะตกเรือกลางแม่น้ำที่มีระดับน้ำสูงประมาณสิบ
ใช่ค่ะ
สิบถึงยี่สิบ เมตร
ทั้งนี้เนี่ยเคยได้ทำคดีหนึ่ง ก็คล้ายๆเนี่ยค่ะก็คือใบหน้าเข้มลิ้นจุกปากแต่ตัวไม่นะคะแล้วตัวก็มีเมือกขี้ดินเต็มเลย นะคะแต่ว่าบังเอิญสิ่งคือเราเห็นไม่เหมือนกัน มันมีใบไม้เน่าๆติดอยู่ที่เสื้อก็คือที่กางเกงใน เราก็เลยบอกว่าอันนี้ไม่ได้จมน้ำมันต้องถูกจับกดท้องร่องที่ไหนแล้วในที่สุด ตำรวจก็ไปขยายผลจนพบว่าผู้ตายเนี่ยออกจากบ้านไปไปตลาดตีสามตีสี่แล้วก็ถูกคงพยายามจะข่มขืนแล้วต่อสู้บริเวณนั้นคือท้องร่องที่มันทำให้ตัวมันเปื้อนเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่บอกว่ากระบวนการทางนิติเวชนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย เราต้องดูโดยระมัดระวังโดยละเอียดแล้วก็อย่าด่วนสรุปอะไรสงสัยต้องไปให้สุด นะคะไม่ใช่ว่าไม่ติดใจเลยเราก็ไม่ได้บอกว่ามันอาจจะตกน้ำก็ได้แต่ว่าสิ่งนี้ขัด เพราะนั้นขัดก็ต้องไปต่อให้ได้ว่า มันไม่เห็นเหมือนกับตกน้ำทั่วๆไปนะคะนี่นี่คือตัวอย่าง
อืม อ่ะสมมติสมมติสมมติถ้าคนตกน้ำ
ค่ะ
พลัดตกท้ายเรือหรืออะไรก็ตามจะทำกิจการจะกิจกรรมอะไรก็ตามถ้าตกน้ำในน้ำที่ลึก สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรสภาพจะเป็นอย่างไรคุณหมอ
ส่วนใหญ่ก็ธรรมดาค่ะก็จมน้ำก็เน่าก็ขึ้นอืด
บวม
อ่าฮะค่ะแต่ว่ามันจะไม่มีใบไม้ไม่มี
อ่าอ่าอันนี้อันนี้
เมือกทรายอะไรมันไปติด
อ่าเพราะลอยอ่ะก็ลอยใช่ไหม
ค่ะเพราะใช่ค่ะ
คือหรือสามวัน <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจคือเขาบอกสามวันลอยสามวันลอยในระหว่างที่ยังไม่ลอย สภาพของผู้เสียชีวิตมันจะดูดเอาทรายเข้าไปได้มันก็เป็นไปไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเพราะว่า มันคือการมีชีวิตอยู่
อ่ะคือการอะไรเข้าไปในร่างกายมันต้องในขณะที่กำลังมีชีวิต
ใช่ไหมคะ ค่ะ แต่เรื่องนี้เราไม่ต้องโทษใครค่ะแต่ว่าเนี่ยก็คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าเพราะเราต่างให้ทำงานแยกกัน แล้วก็เหมือนกับคืออยู่ที่การฝึกฝนหรืออยู่ที่ประสบการณ์
ฮะ
คือโดยส่วนตัวจะเป็นคนที่ระมัดระวังเรื่องนี้ ไม่ไม่ด่วนสรุปยิ่งยิ่งเป็นประเด็นที่สังคมสงสัยอ่ะ เราจะไม่พยายามบอกเออก็เข้ากันได้เข้ากันได้ไม่เด็ดขาดค่ะ จะต้องทำให้สิ้นสงสัยว่าตกลงแล้วมันใช่เปล่าเนี่ย เห็นไหมคะเพราะว่ามันมีผู้สงสัยอยู่เยอะว่าไม่น่าจะตกกลางน้ำอ่าไม่น่าจะใช่อย่างนี้อย่างนี้แต่ว่านี่เป็นแค่พยานหลักฐานส่วนหนึ่ง
ฮะ อืม
พยานหลักฐานส่วนที่สองเนี่ยก็คือเรื่องการตรวจเรือ
อ่านี่นี่กำลังเข้ามาละทีนี้จะกำลังเข้ามาอีกอีกส่วนละ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ซึ่งตัวนี้เอ่ออย่างที่บอกเอ่ออันนี้ยังไม่มีใครเข้าทำแต่คาดว่า ดี เอส ไอ อาจจะทำ เราก็เห็นนะคะว่าในกระบวนการตรวจหาที่ใช้ luminol test มันไม่มันต้องมืดค่ะ แต่อู่มันไฟเต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วเราแบบบอกว่าเรือไม่มีไม่มีคราบเลือดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าไม่ ไม่วางใจ
ลูมินอลคือไอสารเรืองแสงอะที่มันจะทำปฏิกิริยากับคราบเลือด
ใช่ค่ะมันจะตรวจหาคราบเลือด ใช่ค่ะ แม้ว่าจะล้างไปแล้ว แต่ต้องตรวจในบริเวณที่มืด คือถ้าตรงนี้มีเลือดนะ แต่ว่ามีแสงนิดหน่อยมันก็ไม่เห็นค่ะ
ฮะ
อย่างเงี้ย นี่ก็อันหนึ่งแล้วนะ แล้วก็มาถึงอีกอันนึงก็คือหลักฐานทางดิจิทัลที่อย่างที่บอกว่าคุณหมอธวัชชัยได้มา นี่คือกำลังเล่าภาพใหญ่ จะให้เห็นว่าในกระบวนการทำคดีแน่นอนศพเป็นเรื่องหนึ่ง พยานหลักฐานที่อยู่รอบศพก็สำคัญ เสื้อผ้า สิ่งที่คราบที่ติด สิ่งที่อยู่ในเนี้ยเอาไปเทียบเปรียบเทียบไหมว่ามันตรงกับดินตรงไหน สองคือบริเวณที่พบศพ บริเวณที่เกี่ยวข้องตรวจขนาดไหน ก็เรือก็เป็นที่เกิดเหตุอันนึง ถูกไหมคะ แล้วก็ไปถึงพยานหลักฐานอื่นๆ ซึ่งเผอิญพยานหลักฐานในคดีนี้ ช่วยมากๆคือเรื่องโทรศัพท์ของแตงโมค่ะ
สอง สองพยานหลักฐานหลัก สภาพศพและสภาพเรือ
กับ ใช่ค่ะ
อันนี้ ไม่เหลือแล้ว
ไม่แน่ค่ะ
สามปีนี่เรือยังเหลือเหรอ
เอ่อโดยระบบ มันต้องถูกเก็บเอาไว้ คือโดยหลักการนะจนกว่าคดีจะตัดสิน
อ๋อคือไปเรียกไปเรียกวันนั้นไปเรียกย้อนขึ้นมาใหม่ เรียกเรียกการเก็บพยานหลักฐานวันนั้นขึ้นมาใหม่
ใช่ เรือลำนั้นนะคะยังทำอะไรไม่ได้เหมือนรถยนต์นั่นแหละค่ะ
อ๋อหมายความว่า ตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึงวันนี้เจ็ดกุมภาพันธ์หกแปดเรือลำนี้เอาไปวิ่งในน้ำก็ไม่ได้ใครเช่าไปก็ไม่ได้
มันต้องอยู่ แต่นี่คือกฎหมายไทยไม่มีแนวทางเอาไว้เลย
นี่ไงเอาเอาผมอนุมานเอานะ
ใช่ค่ะ
ร่างคุณแตงโมไม่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เรือก็ไม่รู้
ไม่รู้
ก็จะเหลืออันเดียวก็คือ โทรศัพท์จี
ใช่ค่ะ
พี เอส
ใช่
ซึ่งตรงเนี้ยสำคัญไหมคุณหมอมีสิทธิ์พลิกเลยไหม
มีสิทธิ์ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะ เบื้องต้นคุณต้นจำได้อันที่สามไหมปัจจัยที่สามอะ
ฮะ
ก็คือเขาก็บอกว่าก็ตรวจแล้วไม่มีอะไรเหมือนโทรศัพท์อะ
อ่าเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอืม
จีพีเอสก็ มีแล้วไม่เห็นมีอะไร แล้วถ้าวันนี้ข้อมูลที่มันขึ้นคลาวไว้อะ ที่มันกู้มาได้อะมันเห็นชัดเพราะจริงๆคุณหมอธวัชชัยเขาก็ทำมาตลอดเวลานะ
ฮะฮะ
แล้วมันไม่ตรงกันเนี่ย
อ่า
จะตอบว่ายังไง
ว่าเรือ ออกจากท่าไปครัวตานิดจริงอ่ากินที่ครัวตานิดนู่นนี่สารพัดอ่าจี
ไอ้ไปไหนมันก็ไม่รู้อ่ะอ่านั่น
พี เอสสมมุติออกมาแล้วไปแวะที่ไหนมา
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยอ่าไม่ไม่ตรงอย่างที่คุณพูดดีกว่า
เพื่อให้สังคมได้ประโยชน์ พยานหลักฐานทุกประเภทสามารถถูกเปลี่ยนได้หมด พยานหลักฐานดิจิทัลก็เช่นกันค่ะเขาถึงห้ามไงเขาถึงบอกว่าเวลาเก็บเนี่ยมันจะต้องมีความรัดกุม เพราะมันสามารถถูก delete ถูกจับใส่อะไรก็ได้ ในขณะที่วัตถุพยานแบบมีดแบบอะไรเนี่ยเราสามารถรักษาได้ดีกว่าเยอะเลยค่ะคือคำว่า chain of custody อะค่ะก็คือมีดคุณต้องเก็บไว้นะเรือคุณต้องเก็บเอาไว้นะอ่าเพื่อที่ในคดีอาจจะถูกเรียกให้ตรวจใหม่สมมติว่าศาลเกิดบอกว่าเอาไปตรวจเรือใหม่มันต้องอยู่ แต่ในขณะที่พยานหลักฐานทางดิจิทัลเนี่ย ถ้ากระบวนการในการทำงานมันไม่รัดกุมเสร็จ มันไม่ควรจะอยู่ที่มือพนักงานสอบสวนค่ะมันต้องอยู่ที่มือ นักนิติดิจิทัลค่ะ อย่างวันเนี้ยที่ที่รับโทรศัพท์มาแล้วส่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ถูกแล้วค่ะ
ก็ต้องถือว่าเพื่อความยุติธรรมทั้งฝ่ายของคุณคนบนเรือทั้งห้าคนกับฝ่ายของคุณแตงโมและสังคม
ค่ะ ค่ะ
ดีแล้วที่โทรศัพท์เครื่องนี้มันไปอยู่ต่างประเทศมาแต่เราก็ไม่รู้อีกว่า
ใช่ค่ะ
ว่าเอาเอาเอาหวังดีไว้ก่อนว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายกันแล้วกันนะ
แล้วก็รวมทั้งโทรศัพท์ของห้าคนเนี่ย
ฮะ
เหมือนกันอะอยู่ไหนอะตอนนั้นตรวจหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ อ่านะ คุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาในช่วงที่สาม แต่ คุณหมอพรทิพย์บอกว่ามันเปลี่ยนได้มันนู่นมันนี่ได้ผมจะถามตรงๆเลยว่าเอาจากประสบการณ์นะ
ค่ะ
มันต้องระดับไหนถึงจะเปลี่ยนได้อิทธิพลขนาดไหนเอาอย่างนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวอยู่กันครับกลับเข้ามาทีนี้เราเข้ามาสู่ประเด็นที่คนในสังคมตั้งคำถามมากพอ คุณปานเทพคุณหมอธวัชชัยคุณอัจฉริยะรวมถึงการนำเอาหลักฐานที่คุณหมอพรทิพย์ได้เจอคำถามแรกเลยเฮ้ย
ค่ะ
ใครอยู่เบื้องหลังวะอ่ะใช่ไหมคุณผู้ชมคิดเหมือนผมใครอยู่เบื้องหลังวะถามคุณหมออย่างนี้คุณหมอตอบไม่ได้หรอก ใหญ่สักขนาดไหน
ต้องตอบว่า ต้องใหญ่มากเพราะว่า สั่งสั่งทันทีที่เราไม่เคยเจอแบบนี้แบบโจ๋งครึ่มเลยนะ
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ท่านพนักงานสอบสวนไม่ได้กล่าวหาท่านนะแต่หมายความว่า
ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้น
ณขณะนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันชี้ไปทางนั้นอ่ะ
เพราะว่าศพอะค่ะ ถูกส่ง คือตามกฎหมายก็คือว่าเมื่อมีการตายผิดธรรมชาติให้พนักงานสอบสวนตามหมอนิติเวชในท้องที่ เพราะฉะนั้นหมอนิติเวชในท้องที่คือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
คือเขาอะเสียชีถ้าถ้าตามนั้นคือเสียชีวิตในแม่น้ำที่ปทุมธานีอืม
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะนั้นเนี่ยศพก็คือหมอนิติเวชก็ไปที่เกิดเหตุแล้วแล้วก็ศพก็ถูกเคลื่อนไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แต่มีคำสั่งของตำรวจ ซึ่งไม่มีใครยอมเปิดเผยเลยว่าคือใครแต่ต้องใหญ่มาก ใหญ่พอที่จะสั่งให้บอกว่าไม่ให้เอาศพไปที่นี่นะให้เอาศพไปอีกที่ซึ่งถามว่าเปลี่ยนไปที่สถาบันนิติเวช ถ้าเป็นหมอยังทำงานอยู่นะบอกบอกเลยว่าไม่ให้ไปตอบมาก่อนว่าทำไมเพราะกฎหมายบอกว่าให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ที่แรกคือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์และตามกฎหมายด้วยในท้องที่ด้วย
ถูกไหมคะ เพราะว่าในท้องที่ ใช่ค่ะ ใช่
คุณหมอช่วยช่วยช่วยบอกหน่อยอยู่ตรงไหนฮะแบบแบบแบบบอกสถานที่ตั้งอะไรเงี้ย
เอ่อตอนนั้นสถานที่ทำงานยังอยู่ที่ตรงบริเวณธรรมศาสตร์
ก็ใกล้ใกล้
คือ ค่ะอยู่ใกล้ๆใช่ค่ะ
ใกล้ใกล้ๆอ่าอันนี้ชัดมากตามกฎหมายด้วยตามภูมิลำเนาด้วยอืม
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะนั้นเนี่ย ต้องใหญ่เพราะเราไม่เคยเจออย่างนี้ที่ก่อนหน้านี้เคยเจอเนี่ยคือไม่ตามเราเลยไอ้นั้นก็โอเค หมายความว่า
เดี๋ยวนะฮะก่อนหน้าที่เจอคือยังไงนะฮะ
วิสามัญค่ะ เวลามันมีวิสามัญเนี่ย เขาแม้จะอยู่ในพื้นที่ของรับผิดชอบของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยพนักงานสอบสวนจะตามอีกชุดหนึ่งมา ตามคุณหมอ เพราะนั้นพวกเราจะไม่ไม่ได้เจอแต่อันนี้คือเราตรวจแล้วเอาไปส่งแล้ว คุณมาเหมือนกับเอาออกจากห้องศพเราไปเฉยๆอ่ะ
อันนี้ต้องเรียกว่าง้างกฎหมายสิ
ใช่ค่ะแต่เพราะเออกฎหมายไม่บอกไม่บอกบทลงโทษ
เพราะฉะนั้นแขนต้องใหญ่กำลังต้องต้องหนักมากที่จะง้างออกมาได้อ่ะอันนี้จุดแรกก่อน
มากค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ จุดที่สองก็คือว่า ใครอยู่ข้างหลังเนี่ย รู้สึกทุกคนกลัวห้าคนเนี่ย ทำไมไม่กล้าตรวจจะถอนเส้นคือทุกคนก็อยากรู้ไงว่า เอ่อ เมาไหมใช้ยาไหม เอ่อ เราจะเห็นว่าคำถามตอนแรกเนี่ยคำที่เขาตอบตอนแรกก็คือว่า เขาไม่ยอมอ่ะ คือคนทั้งห้าไม่ยอมก็เลยไม่ตรวจบอกเอาได้ด้วยเหรอเออคือในเมื่อคุณอยู่ร่วมในเหตุการณ์คืออยู่บนเรือที่คนคนหนึ่งตกเรือ มีสิทธิ์ปฏิเสธหรือคำถาม นี่ก็เห็นละต้องใหญ่เนาะแล้วเราก็เลยได้ยินข้อมูลตามมาว่าคนนั้นเป็นลูกคนนี้คนนี้เป็นลูกคนนั้นเจ้าของเรือประมาณนี้ค่ะ
คือเท่ากับว่านี่นะคุณคุณคุณทั้งห้าผมไม่ได้ว่าคุณอย่างที่บอกตอนนี้สิ่งที่คุณอาจจะได้รับคำแนะนำในวันนั้นอ่ะมันกำลังเป็นภัยไปหาคุณเองถูกไหมเราเห็นใจคุณด้วยซ้ำว่าวันนั้นคุณอาจจะได้รับคำแนะนำว่าไม่เอาห้ามตรวจไม่ยอมคือคืออาจจะมีการกระซิบมาแต่วันนี้มันเป็นภัยกับคุณเพราะมันเป็นพิรุธ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะมันเป็นพิรุธใช่ค่ะ
ถูกไหมอ่าเขาเรียกว่าพิรุธ
ค่ะ
อ่านี้สองละ
ค่ะแล้วก็มาอันที่สามค่ะก็คือว่า ในระหว่างทำคดีใช่ไหมคะ เอ๊ะทำไมดูดูจะไม่มีใครอยู่ข้างคนตายเลยอะนะหมายความว่า มันออกไปทางเชื่อเชื่อเชื่อข้อมูลแบบ ไม่เอาอย่างอื่นอะคือหมายความว่าธงจะเอาอย่างเงี้ย
คือทั้งทั้งที่ ผู้เสียชีวิตเป็นดารา
ใช่ค่ะ
อัธยาศัยดีคนรักเยอะแยะมากมายทำไมทุกคนปักใจว่าเขาไปทำธุระแล้วตกเออทำไมไปปักใจแค่นั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างนั้นใช่ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือว่า ใครจะสู้ให้เขาในเมื่อถ้าพนักงานสอบสวนไม่ได้แสดงท่าทีแบบนั้น คือพนักงานสอบสวนเหมือนไปตามน้ำเขาบอกว่าอย่างนี้ก็อย่างนี้ใช่ไหมคะเราสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่า นี่เป็นปัญหาใหญ่ของคดีนี้ซึ่งไม่เคยเจอนะ คือผู้ตายเนี่ยไม่มีผู้สู้แทนเขา คือน้องแตงโมไม่มีคนสู้แทนเพราะอะไรเพราะคนเป็นแม่เนี่ย เดี๋ยวก็ไปคือคนที่เป็นที่ปรึกษาเขาอะ ก็ดูไปอยู่ข้างตำรวจหมดเลยอะ แล้วตำรวจก็ไปดูดูแบบไปเชื่อตามคำให้การของคนบนเรือ เพราะนั้นสิ่งนี้ มันยิ่งทำให้เรารู้สึกได้ว่าใครกันนะ ที่มันอยู่ข้างหลังแล้วมันสามารถทำให้ แม่ไม่สนใจได้อะประมาณนี้
เพื่อความยุติธรรมผมผมผมจำเป็นอย่างนี้นะคุณหมออาจจะบอกเออคุณหมอเป็นนิติเวชศาสตร์แต่ว่า
ค่ะ
ผมถามมงคลกิจเมื่อสองวันก่อนเนี่ยนั่งนั่งเก้าอี้เดียวกับคุณหมอเนี่ยมงคลกิจเล่าให้ฟังว่าแม่ก็อยากจะสู้อันนี้อันนี้แค่เสริมนะ
ค่ะ
แต่เป็นตัวคนเดียวอะแล้วก็รู้สึกว้าเหวเหมือนที่คุณหมอว่าทนายก็ข้ามฟากอะไรไม่ไม่ได้ว่าคุณเดชาหรือไกลนะแต่หมายถึงว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาตัวคนเดียวเป็นไปได้ไหมเขาก็
สำหรับตัวเองไม่ไม่ไม่คิดแบบนั้นค่ะ ก็คือมันเป็น คนที่เรารู้สึกได้ว่าสายสัมพันธ์มัน มันไม่เป็นเหมือนแม่กับลูกอะ
อันนี้ความรู้สึกนะครับอืม
ค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกได้ว่า น่าสงสารคนตายเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมีคนมาคือญาติสายตรงจะสู้แทนนะคะ คือต่อให้ใครไม่ช่วยเขานะแต่มันจะมีคนที่ทำแทนคนตายแล้วเราก็จะทำงานได้ไงแต่อันนี้คือเราทำงานไม่ได้อะจะให้ข้อมูลคุณก็ไม่ฟังอะแล้วมันก็ไม่มีใครเลยที่จะมารับฟังในเรื่องราวเหล่านี้เราจึงต้องใช้ ใช้ธรรมะก็คือ ปล่อยไปตามจังหวะมัน นะแต่ว่าเราไม่เคย เหมือนกับเลิกไปเลยไม่นะ แต่รอมันอยู่เสมอค่ะ
เป็นเรื่องที่ยังอยู่ในใจแต่จริงคุณผู้ชมคือแต่ถึงจะอยู่ในใจยังไงนะครับความจริงที่น่าเศร้าเอาผมผมต่อหน้าเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการช่วงนี้ผมก็ถามบอกว่าคุณหมอแล้วสามปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในใจจริงแต่คุณหมอก็คิดว่าจบแล้วถูกไหมฮะ
อยู่ในใจค่ะ เออ ไม่เชิงเพราะว่าหมอรอเออพี่รอคำตัดสิน คดีหลักอยู่
อ๋อแต่มันก็เงียบมาโดยตลอด
เออไม่มันจะไม่มันจะไม่ออกมาดังอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราอยากรู้ว่าคดีหลักอ่ะเนื่องจากจำได้ใช่ไหมที่บอกคุณต้นว่าตอนแรกมันไม่มีรายงานอยู่ในสำนวน แล้วเขาก็ฟ้องแค่เรื่องประมาทอ่ะ
ครับ
อ่าใช่ไหมคะเราก็ต้องรอดูตอนตัดสินว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงฮะ
ฮะ
คล้ายๆอย่างนั้นก็ไม่ไม่หมดหวัง
ทีนี้ อ่ะทีนี้พอมันเดินมาถึงตรงนี้
ค่ะ
มันก็ย้อนกลับละ แล้วตอนตอนแรกๆเลยอ่ะที่คุณหมอมอง สามสี่ ข้อที่เราเล่าเนี่ยอีกอันหนึ่งเนี่ยคือการให้การหรือการให้ปากคำของคนบนเรือเนี่ยคุณหมอเคยติดใจสงสัยไหม
ค่ะ ค่ะ เอ่อด้วยความที่เราไม่ได้อ่านมัน
อ๋อเราเราไปอยู่ที่อ่าเขาเรียกอะไรพยานหลักฐานที่ที่
ที่ในที่ที่ที่เกิดเหตุ
อ่า อืม
เพราะนั้นถ้า ถ้าไม่ได้อ่านแต่ถ้าได้อ่านจะเป็นประโยชน์ค่ะ เพราะเราจะเอามาปฏิปต่อสิ่งเหล่านี้สำคัญเวลาเวลาที่เขาจะเอานิติวิทยาศาสตร์มาใช้ในการพิสูจน์ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องเอามาประกบค่ะ เอามาประกบเพื่อจะรู้ว่าไอ้นี่พูดจริงพูดเท็จอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฮะ
ใช่ไหมแต่ว่า เผอิญวัฒนธรรมการทำงานพนักงานสอบสวนน่ะเขาจะไม่ค่อยมาคุยให้เราฟังคือก็มองว่าคุณตรวจสอบคุณก็ตรวจไปสิเขียนรายงานไปเราบอกเออคิดแปลกแฮะ
ครับ
มันก็ต้องโคกันสิ
อืม
ใช่ไหมคะ พันไอพอถอพิสูจน์หลักฐานก็ต้องมาดูสอบอ่ามันจะได้รู้ว่าต้องไปหาอะไรที่ไหนอะไรเงี้ย
เอาล่ะทีนี้วันนี้เอาละเหมือนกับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมมีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ซึ่งจริงๆมันมีแปดเก้าอย่างอยู่แล้วแต่มันเคยถูกปัดทิ้งไป ตอนนี้มันกลับมาวางใหม่แถมเยอะขึ้นด้วยจาก คำความเห็นคุณหมอจากคุณสนธิจากคุณหมอธวัชชัยจากนู่นจากนี่ ยังมีมือที่มองไม่เห็นปัดได้อีกไหมกำลังมันยังปัดตอนนี้ได้อีกไหม
เออไอ้นั่นน่ะตอบไม่ได้แต่ว่าเรามองว่างี้ค่ะว่า ทำไมประเทศไทย เราจึงเอามือซุกกระเป๋าทั้งๆที่เรารู้ว่า มีสิ่งที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นในแผ่นดินในในในสังคมและพูดถึงทั่วทั่วไปนะคะ เหมือนกับที่ทุกคนบอกว่ารื้อไม่ได้ระบบกฎหมายเราเป็นอย่างนี้ไง ก็คือ ตัวแทนคนตายอ่ะ มีอยู่คนเดียวคือแม่ แล้วมันผ่านไปแล้ว ก็คือตอนนี้มันคดีหลักอะค่ะ มันสืบถึง ฝั่งจำเลยหมดแล้วก็เหลืออยู่คนเดียวสุดท้าย
คุณพีมอะไรสักอย่างนึงนะ
อะไรไม่รู้อะค่ะ เพราะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะเอากลับมาไม่ได้เลยแต่มันจะมาได้เลยถ้าแม่ถามตั้งแต่ตอนแรก
เดี๋ยวเดี๋ยว สิ่งเหล่านี้จะเอากลับมาไม่ได้เลยในวินาทีนี้อ๋อเพราะมันผ่านไปหมดแล้ว
ในสำนวนหลัก ใช่ ผ่านไปหมดแล้วด้วยระบบกฎหมาย แล้วเราก็เลยตั้งความสงสัยไงว่าโอ้โหเราเห็นสิ่งทุกอย่างไม่ถูกต้องตรงนี้เพียงเพราะกรอบกฎกติกาที่มันวางเอาไว้มันน่าจะมีใครลุกขึ้นมาทำอะไรได้บ้างไอ้มุมที่จะบอกว่าอัยการสูงสุดจะจะลุกขึ้นมาทำอะไรได้บ้างเนี่ยคือวิธีมองอาจจะไม่เหมือนกันค่ะคือไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้มันก็คือโทรศัพท์ในสำนวน จี พี เอส ก็เป็น จี พี เอส อยู่ในสำนวนแต่ปัจจัยที่สามไง มันถูก delete ทิ้ง แล้วจู่ๆไปได้อันนี้มามันก็ไม่ใช่หลักฐานใหม่จริงป่ะ
จริง
อ่ามันก็คือไอ้โทรศัพท์ก้อนเดิมอ่ะ ก็อยู่ที่จะตีความมันก็เลยน่าน่าน่ารอดูว่าจะเป็นอย่างไร
เออนี่เนี่ยเนี่ยคือโอ้โหคุณผู้ชมเอางี้คุณหมอผมขอรบกวนเวลาออนไลน์ต่อนะ
ค่ะค่ะ
มันไปไหนไม่ได้จริงๆคือ จากที่คุณหมอพรทิพย์พูดเนี่ยผมคิดประเด็นต่อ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 ได้อีกเลยอ่ะคุณผู้ชมนะครับแต่เดี๋ยวตอนนี้ไปชมน้ำพริกกันนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปออนไลน์แน่นอนอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ค่ะ
วันนี้นะครับผมมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมาฝากครับคุณผู้ชมครับนี่ไงครับน้ำพริกเฉลิมไทยครับซึ่งมีสองรสชาติกระปุกแรกนะคุณผู้ชมนี่คือน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บคัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดแบบชนิดที่เรียกว่าเห็นชิ้นปลาชัดเจนแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งรสชาติคือน้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บก็คัดสรรแบบปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูไม่มีกลิ่นหืนไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นมีแต่กลิ่นหอมหวนชวนทานมากสำหรับน้ำพริกทั้งสองรสชาตินี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะปรุงรสแบบสมุนไพรไทยเน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านกินกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวสักลูกนะครับโปะลงไปหรือจะโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยได้เหมือนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือว่า ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้า รับประกันครับทั้งสองรสนี้แค่ชิมยังติดใจแต่ถ้าซื้อไปทานแล้วก็คุณผู้ชมเอ้ยติดอยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้เลยครับ